ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยม วันนี้หลวงพี่จะมาพูดเรื่องเหตุการณ์น่าอัศจรรย์ที่มันเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีที่งานเททองหล่อรูปเหมือนเจ้าประคุณสมเด็จหลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโรว่ามันเกิดอะไรขึ้น คนแชร์เยอะกันมาก คนไปคอมเมนต์ คนดูเกือบแสนคุณโยม เดี๋ยวเราจะมาถามหลวงพ่อวีว่าผู้ที่อยู่เหตุการณ์ ซึ่งหลวงพี่ก็อยู่เหตุการณ์ แต่อยากให้ยืนยันและอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับหลวงพ่อวี
อ๋อก็เจริญพรนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะก็
ครับ
เอาตรงประเด็นเลยนะ
ครับ
เมื่อกี้ท่านลินพูดเนี่ยขนผมลุกเลยนะ
โอ้
สิ่งเหตุการณ์นะว่าความว่าเหตุการณ์เนี่ยไปนึกเห็นมันตอนเริ่มพิธี
ครับ
เอาแบบย่อๆเลยก็คือ อัศจรรย์ที่หนึ่งนะก็คือเรื่องของลมหมุน
ครับ
ลมหมุนก่อนที่จะเริ่มพิธีนิดเดียวนะก่อนที่จะอัญเชิญเทวดานิดเดียวก็เกิดปรากฏการณ์ว่าเขาเรียกว่าอัศจรรย์ก็คือลมหมุนจากทิศตะวันตกคือประลัมพิธีฝั่งกองอำนวยการนะ
ครับ
ไปแล้วก็ผ่านไปตรงเบ้าหล่อรูปเหมือนขององค์หลวงพ่อเบ้าที่หนึ่งจนถึงเบ้าที่สิบสาม
อืม โอ้โห
แล้วก็ไปทางทิศตะวันตกแต่มันหมุนเร็วมาก
ครับ
สูงเลี้ยวประมาณยี่สิบสามสิบเมตรนะ
ครับ
ก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไปเตรียมงานนี่ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น
อืมไม่มีอะไร
ไม่มี
อืม
ก็วันนั้น วันนั้นไม่ใช่ธรรมดาหรอกคือจะเริ่มพิธีอยู่แล้วนะ
โอ้โหจะเริ่มพิธี
ใช่ก็ปรากฏว่าเหมือนเหมือนเทวดาหลายคนบอกว่าเทวดา
ใช่ หรือว่าบารมีหลวงพ่อ
ส่งบารมีหลวงพ่อที่อยู่บนฟ้าโอ้
อืม
ว้าวให้ลูก
ให้ลูกศิษย์ลูกหา
ศิษย์ลูกหาคณะลูกหลานได้เห็นสักหน่อยว่า นี่นะพิธีอันนี้ศักดิ์สิทธิ์นะ
ศักดิ์สิทธิ์
อัศจรรย์นะประมาณนี้นะโอ้โหมันนั้นก็
อืม ได้ให้ ให้ อ่า ลูกศิษย์ลูกหาได้ชมบารมี
ใช่ชมบารมีของท่าน
อืม แล้วก็วันนั้นเป็นวันที่
บางอืมกว่าเราจะกำหนดวันที่ได้นี่กำหนดการ
สามสิบ อืม
อ่าเลื่อนมาเป็นวันที่สามสิบมกราคมคือเลื่อนแล้วก็จนได้ข้อสรุปว่าเป็นสามสิบนะ
อืม
แล้วบังเอิญด้วยอีก รอรูปเหมือนนี่คือตอนแรกก็คิดว่าไม่ใช่สามสิบนิ้วนะ
อ่า
จะทำใหญ่ไอ้ใหญ่กว่านั้นอีกแต่ว่าคิดก็เลยมาตกที่สามสิบ
อืม อ๋อ
เออแล้วก็วันที่สามสิบพิธี
แต่วันนั้นนะ คนไปนะ ต้องแสดงความยินดีนะ
อืม
มีคนโชคดีด้วยนะหลวงพ่อ
ก็มีอ๋อโชคดีเพราะว่า จะบอกว่าโชคดีเพราะ จะด้วยความบังเอิญหรือเปล่าเรานิมนต์พระสามสิบรูปอีกนะ
อืมใช่ อืม
มีสามสิบนะ
ใช่ ก็
สามสิบนิ้ว
อืม
วันที่สามสิบ
สิบ
พระสามสิบรูปเจริญพุทธมนต์
โอ้โห อืม ก็เลยว่า
ก็แสดงความยินดี
คนใช่ คนที่ไปนะ โชคดีคุณโยม โอ้โห แล้วก็พรรษาหลวงพ่อก็แปดสิบอีก
แปดสิบแปดสิบ
โอ้โห
มันรู้สึกว่าด้วยความบังเอิญหรือว่าก็ศักดิ์สิทธิ์อะ
อืม ศักดิ์สิทธิ์
สรุปแล้วศักดิ์สิทธิ์
สรุปง่ายๆก็คือศักดิ์สิทธิ์นะงานนี้อัศจรรย์นะ
อืมก็ยินดีกับคุณโยมบางคนนะ
อืมใช่ อืม
น่าจะโชคดี
ก็ วันนั้นนะ โอ้โห ลมหมุน ติ้ว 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 ติ้วติ้วท้องฟ้าตอนที่ไม่เริ่มงานนะคุณโยม
ครับ
แบบว่าโปร่งใสธรรมดานะ
อืม
พอกำลังจะเริ่มงานจุดพิธีนะ
อืม อืม
พายุ หมุนติ้วติ้วติ้วที่อื่นก็ไม่เป็นคุณโยม
ติ้วติ้วติ้ว อืมอืม
มาเป็นตรงงานพิธีนั่นเลย
มาเป็นตรงงานแล้วก็เป็นก่อนจะเริ่มพอลมหมุนติ้วติ้วผ่านไปแล้วก็
เริ่มงานเลย
เริ่มงานก็คือมีการเชิญเทวดาโดยโยมรุ่งสุริยาเสียงนี่โอ้โหขนขนลุกสดยอดเลย
อืม อืม สุดยอดขนลุกเลย คนที่ไปร่วมงานเนี่ยว่าโอ้โหอัศจรรย์
อืม โอ้โหใช่อัศจรรย์เป็นสิ่งอัศจรรย์ใช่
คนเป็นพันน่ะ คนเป็นพันเขาโอ้โห ไม่เคยเห็น
ไม่ไม่เคยเห็นเป็นเป็นประวัติศาสตร์ว่างี้ก็แล้วกันนะในการจัดงาน
ใช่ อืม ใช่
อืม
ก็แล้วก็หลังจากนั้นนะ หลังจากที่เททองหล่อเสร็จ เขาได้กำหนดการว่าจะมีพุทธาภิเษกนะหลวงพ่อ
อ๋อ ใช่ใช่ก็คือ <coughs> อ่าคุณโยมอย่าลืมว่า คือเราหล่อเสร็จแล้วอ่าที่ไม่ได้มอบอ่าพระที่คุณโยมจองมาเนี่ยให้ไปเพราะว่าจะต้องเข้าสู่
ครับ
พิธีพุทธาภิเษกอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งประมาณ สองสาม เดือนข้างหน้าเนี่ยเราจะจัดอันนี้ก็จัดใหญ่
อืม
จัดใหญ่นะคุณโยมเพื่อเป็นการบูชาคุณแล้วก็เชิดชูเกียรติพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังของพวกเราไม่ได้ทำแบบง่ายๆนะเราทำแบบประณีตคือพยายามที่จะเชิดชูเกียรติ คุณูปการของพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังให้สูงที่สุด
อืม
เท่าที่ลูกศิษย์ลูกหาซึ่งท่านพระครูธรรมธร วรรณฉันท์ซึ่งเป็นประธานจัดงานเนี่ยท่านก็ มีความคิดเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าคอนเซปต์เนาะของท่านก็คือต้องบูชาคุณอย่างยิ่งใหญ่ท
อืม
ี่สุดนะ
ใช่ เพราะว่า หลังจากที่สัมภาษณ์ท่านหลาย ๆ ครั้งนะ ท่านศรัทธาอาจารย์หลวงพ่อมากท่านบอกว่า
มากใช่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 
ชีวิตก็ยัง
ให้ได้เลย
หาอืม ใช่
ท่านบอกว่าถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อถ้าหาก ใช้งานท่านหรือท่านสนองงานให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยท่านก็ ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ งานหนักก็ไม่เกี่ยง มีงานอื่นอะไรปล่อยหมด เพื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านบอกว่าชีวิตยังให้ได้เลยโอ้นี่เป็นสิ่งที่
อืม อืม
ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนจะต้องฟังไว้แล้ว จะต้องเอาเป็นแบบอย่างครับ
แบบอย่างอืม
ใช่ใช่
ก็สรุปนะคุณโยมงานนี้นะ ถ้าโยมไม่อยู่ในเหตุการณ์นะ จะไม่รู้และก็จะไม่เชื่อ
อืม
ถ้าอยู่ในเหตุการณ์จะรู้และก็จะเชื่อ ก็อยากให้ไปเห็นกับตา
อืม
อยากให้ไปดูสถานที่ว่า โอ้โห สถานที่นี่สวยหลวงพ่อ
สวย ภูมิทัศน์นี่สวยมากมีมีอีกเหตุการณ์หนึ่งแต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้และไม่เห็นแต่ว่ามีอีกกลุ่มหนึ่งที่เห็น
ครับ
เนื่องจากว่าสถานที่จัดงานนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ
ครับ
มีลูกศิษย์สายพญานาค
โอ้โห
เห็นองค์พญานาคโผล่ขึ้นมา
โอ้นี่คน คน
จริงๆเอ้านี่ดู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 
โอ้นี่โอ้โห เนี่ย
เนี่ยเนี่ยนะ
โอ้
เอาจริงเอานี้เป็นเขาก็แชร์ในโซเชียลส่วนหนึ่งแล้วก็พูดจาด้วยด้วยอ่าปากเปล่านะให้ให้กับอ่าหลวงพ่อฟังนี่โอ้
ครับ มีพญานาค
คือมีพญานาค
คนเห็นพญานาค
มีคนเห็นพญานาคโชว์เลยโชว์เห็นให้เห็นเลยในระหว่างพิธีนะ
โอ้โห อืม
อันนี้เขาก็เหมือนอ่าคนนี้เหมือนเหมือนเขามี
คนที่มีจิตสัมผัสว่างั้น
จิตสัมผัสก็เหมือนเขาก็ไปไปอิงกับพญานาควันนั้นในระหว่างพิธี
โอ้โห อืม
อืมก็อันนี้เป็นสิ่งอัศจรรย์อีกสิ่งหนึ่งถ้าสายพญานาคนะอย่าลืมไปร่วมพิธี
อืม
นะอืม
เดี๋ยวติดตาม เดี๋ยวจะรู้ว่าอ่าหลวง
อืม ติดตามเพจ
อืม
ท่านลิน
ใช่ติดตาม
อ่า
จะได้รู้ว่าคุณโยม บุญใหญ่นะเพราะว่าไปทำแต่ละที่ไม่ไม่เกิดเหตุอัศจรรย์อย่างนี้
บุญใหญ่บุญใหญ่ เออใช่ใช่อันนี้สิ่งเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่สุด
อืม ครั้งแรกด้วยนะที่ทำนี่นะ
ใช่ใช่แล้ววัดนี้ก็ สำนักสงฆ์ธรรมรังสีนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ว่าจัดงานได้
อืม
เป็นประวัติศาสตร์ในการจัดงานแล้วก็หลายคนก็เป็นประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองว่า
อืม ได้เห็นกับตา
ได้เห็นกับตา
สิ่งที่อัศจรรย์ใช่
ได้ร่วมบุญนะร่วมบุญ ได้ได้บุญใหญ่บุญใหญ่อันนี้
บุญใหญ่มากเลยนะ นี่แหละ
บูชาคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเชิดชูเกียรติท่านนะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ลูกศิษย์
อืม
อย่างคุณศิษยานุศิษย์อย่างพวกเรารวมถึงท่านพระครูธรรมธรวรรณฉันเนี่ยซึ่งท่านเป็นผู้ปรารภ
ครับ
งานนี้ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่
อืม ครับ ก็สรุปง่ายๆนะคุณโยม ตัวนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล คนที่จะเชื่อ ก็ไม่เป็นไร คนที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร อยากให้ไปเห็นกับตา
อืม
ถ้าคนไปเห็นกับตาจะเชื่อว่าเรื่องนี้มันจริง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง
อืม
เราไม่ได้แต่งตั้งเราไม่เราไม่ได้ถ่ายทำ
ใช่ใช่อันอันนี้
ไม่ได้จัดสร้าง ไม่ได้อะไร
ใช่ใช่
มันเกิดแบบธรรมชาติเนาะหลวงพ่อ
คนที่ไปเป็นพันก็เห็นหมด
ใช่
<laughs> ทั้งพระ
อืม
พระเนรนี่รวมกันแล้ววันนั้นนี่สามร้อยเกือบสี่ร้อยรูปนะ
อืม พระสภาพเฉพาะพระเนรนะ
อ่า เฉพาะพระเนรนะไม่รวมฆราวาสนะอ่าไม่
แล้วก็โยมโยมอีก โอ้โห
ศรัทธาญาติโยมที่ไปร่วมอีกก็เป็นพันอ่ะพันกว่าคนวันนั้นนะ
อืม เนี่ย
อ่าก็ทุกคนได้ประจักษ์กับตาตัวเองว่าโอ้มันอัศจรรย์มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆพิธี
อืม
อ่าการหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยังของพวกเราอืม
อืม นี่ก็ เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคุณโยมนะ เพราะว่ามันมีหลายคนเขาถามเข้ามาว่า อาจารย์ท่านได้อยู่ในเหตุการณ์หรือเปล่า ว่ามันจริงหรือเปล่า มันเป็นคลิปแตก
อืม
อ่า ตัดต่อหรือเปล่า แท้จริงมันไม่ใช่คุณโยม มันเป็นคลิปจริงๆ
อืม
แล้วก็มันเป็นเหตุการณ์จริงๆ ไม่ได้
คือเราสองคนนี้ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะ
คุณโยมนะอยากให้คุณโยมติดตามตอนต่อไปว่างานพิธี
พุทธาภิเษกที่จะ
ว่าจะจัดขึ้นในวันที่เท่าไหร่
เมื่อไรวันที่เท่าไหร่
อืม แล้วก็เดือนไหน อยากให้คุณโยม อ่า ติดตามรับชมในเพจ
เพจท่านลินพระลินเนาะ
อืม
เพจนี้ติดตามได้ตลอดท่านจะมีธรรมะดีๆมาเสริมให้กับอ่าเขาเรียกว่าสติปัญญาของศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้เกิดสติปัญญาที่จะปฏิบัติธรรมะเขาเรียกว่าสมาธิแล้วก็ธรรมะข้อคิดข้อธรรมได้ตลอดเวลาคุณโยมนะ